สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ใน Dead by Daylight กับการไต่แรงค์ซีรีส์ใน part ที่ สิบสอง กันแล้ว มา มาถึงเราไม่พูดมากครับผม ปั่นไฟกันดีกว่า ปั่นไฟ ปั่นไฟ เกมมันจบที่ปั่นไฟ เกมมันชนะด้วยการมาปั่นไฟ แล้วตอนนี้จะเจอแค่ตะกอนตัวอะไรเอ่ย ปั่นไฟกับ The White โอ้โห โกดเฟส ล็อกหลอกโอ้โห กด E ไม่ติดถามจริงๆ มาถึงก็เอาเลยเหรอ เอ้ยเราจะเป็นคนโดนแขวนรอบแรกของเกมทุกเกมเลยปะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห ปั่นไฟชิวๆ ไม่สนใจด้วย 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 โอ้โห อีกรอบนึง อีกรอบนึง โอ้โห สวยเพื่อน สวย เฮ้ย ไม่หลุดได้ไงอะ โอ้จานไม่หลุดได้ไงอะถามจริงๆ โอ้โห ไม่กระทืบเครื่องเลย มันมีแขวนอะไรนี้ก่อน โอ้ยใจนักเลงซะหน่อย งงช็อตเมื่อกี้ไม่หลุดได้ไง เต็มหลอดแล้วนะนั่นน่ะ มาเดี๋ยวเราหิวให้เพื่อน ขอบคุณที่ช่วย เดี๋ยวเราหิวให้ มี Borrowed Time นะคนนี้จำไว้ เดี๋ยวไว้มี Borrowed Time <coughs> โอ้ยเจ็บกันทุกคน เจ็บกันทุกคน ลงกันทุกแห่งหน นี่มันกระทืบไม้ไปแล้วครับ มันกำลังน่าจะไล่อะไรลิซ่าเหรอ ไล่น้องลิซ่า หรือว่าไล่เดวิด เฮ้ย ว้าวจีตุ๊กตาช่าง สวยหวาดกลัว โอ้โห เครื่องปั่นไฟ บทหลอด เมื่อกี้น่าจะไม่ได้ครึ่งหนึ่งแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห พี่เดอะไวท์ พี่เดวิดคิงหรือพี่เดอะไวท์อะไร พี่เดวิดคิงเราลงไปนอนแล้ว เฮ้ย น้องลีน่า น้องลิซ่า มันลีน่า ลิ้นชอบพันในช่วง ลิ้นพันไปหมดเลย ไม่ร้อยบ้างเลย เฮ้ อะไรของกู อดทนไว้ อดทนไว้อีกนิดเดียวเพื่อน อีกนิดเดียว เครื่องปั่นไฟนี้จะเสร็จแล้ว ขอเครื่องนี้เสร็จก่อนได้ไหม เอ้ย มันจ้อง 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 โอ้โห มันจ้อง โอ้โห งานหยาบแล้วพี่น้อง งานหยาบแล้วช็อตนี้ เฮ้ย โอ้โห แอบตู้ไป แอบอย่าเพิ่งมานะ อย่าเพิ่งมา ใจชุ่มชุ่ม ใจชุ่มชุ่ม ขอให้มันหมดก่อน อันตรายช่วงนี้เขาเรียกว่าช่วงอันตราย ใจเย็น ใจเย็น เอ๊ะ ใกล้จะหมดละ มันอย่ามานะ สวย เดี๋ยวเราไปช่วยนายเอง โอ้โห ช่วยทันไหมเนี่ย ไม่ทันหรอก อยู่ไกลอยู่ เฮ้ย หนีก่อน ดูท่าไม่ดี หนีก่อน เดี๋ยวเราอ้อมไปช่วย เฮ้ย นี่เห็นนะ แวบๆ เห็นนะ แวบๆ ผ้าสีดำดำ โอ้โห น้องลิซ่าเรานอนซะแล้ว พี่มาช่วยแล้ว เดวิด อ่า ลุกก่อน เอ๊ะ มันมีรูนวะ โอ้โห นี่ไงโทเทมไฟอยู่นี่ โอ้โห เฮ้ย ขอให้ทัน ขอให้ทัน อย่าเพิ่งมา ขอร้อง ทัน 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 โอ้โห มันมีนี่ใครมาฮิวตัวเองไหมนะ ต้องรีบไปช่วยเพื่อนก่อน แย่ละ มีแต่คนบาดเจ็บ หล่มป่วย โอ้โห แขนไกลซะด้วย ทันไหมวะเนี่ย ในบ้านก็มีโทเทม มา ช่วยกันหมดทุกคน ทุกคนทุกแห่ง เฮ้ย อย่าโลก มานี่ไปไหน เออ มาให้พี่ฮิวซะ เฮ้ย มันจะมาว่ะ เหมือนว่ามันจะมาว่ะ เราล่อให้เพื่อน โอเคไล่เรา เรายอมตายแทนหรือเปล่าอุ้ยหรอ แถวนี้มีที่ชุบเปล่า โอเคตรงนี้น่าจะเล่นได้ น่าจะพอเล่นได้ เอ้ยมันวิ่งเร็วเกิน ทันหรือเปล่าวะ ทันทันเฮ้ยไม่มีคนไปดึงเลยเหรอ ในรอบนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้ว ต้องใช้ไตอ่ะ หายากอ่ะไม่งั้นไม่น่าทัน ไตอ่ะเข้าไม้ก่อนแล้วกัน โอ้โหโดนหลอกโดนหลอก โดนหลอก เออได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหแต่ไม่ได้แล้ว เฮ้ยก็ถือว่านานอยู่ให้เพื่อนได้รีโคฟ สวยแอบไว้สวย โอเคมันไม่เห็นใจเย็นใจเย็น ต้องใจเย็นๆนะจ๊ะ โอ้โห ดึงเลยด้วยความรวดเร็วว่องไว โอเคมันไม่เอานะ อ่าแล้วก็ฟื้นฟูตัวเองเลยแล้วกัน ถือว่าให้เพื่อนได้หนี เดี๋ยวเข้าตู้ฮิวแบบชิวๆ เราฮิวตัวเองได้ มับ หายเจ็บป่วยในเวลาสั้น หนึ่งสองสาม เรียบร้อย นะ โอ้ละสิ ปั่นไฟ เครื่องปั่นไฟเราได้สองเครื่องเอง เราต้องรีบปั่นไฟ แต้มปั่นไฟมี ขึ้นเยอะเลย <coughs> สวยเพื่อนจะไปหนึ่งเครื่อง เดี๋ยวไว้ขอนานๆ ขอนานๆ ขออีกสักหนึ่งเครื่อง โอ้โหแต่เหมือนว่ามันจะมาแถวนี้ เสียงเพลงอึกคลึก อึกคลึก อึกคลึกอ๋อ มึงเอาผีมาด้วยหรือเปล่าเนี่ย ทำไมมันเอาโอ้อยู่ข้างหลังนี่เลย โคตรใกล้ ไม่อุ้มด้วยนั่นนะ ไล่ต่อวะ โอ้โห ใจมันได้อะ โอ้โหมันมาแล้วอ่ะ อ้าว น่าจะล้มล้มโอ้โหนึกว่าแม่งจะไม่มา เออโหตาย ตาย ฮีโร่ย่อมตายเสมอเออ ไม่น่าเลยไม่น่ารีบลุกหรอก สวยเพื่อน เดี๋ยวก็ขึ้นมันไปนะ ก็ใกล้จะเสร็จแล้ว ผู้เสียสละ เรียกว่าผู้เสียสละ มันไม่ไล่เดวิดคิงต่อว่ะ โอ้จบเลยจบเลยตาย เล่นตัวนี้ไม่เคยรอด เป้อย่างน้อยแต้มก็ขึ้นไหนมาดู เพื่อนเราจะรอดหรือเปล่า ปุ๊บโอ้โห ลุกมาแล้ว นี่เครื่องปั่นไฟที่โรงเรียนใกล้เสร็จแล้วนะ มามาดูเพื่อน ดูเพื่อนจุก ยังไง ยังไง จะรอดหรือจะล่วงจะรอดหรือจะล่วง ตายยากเออ กระโดดหน้าต่าง ไม่รอดตาย ปั่นไฟแยกปั่นไฟกันคนละเครื่อง แอบอยู่ในตู้ โอ้ยเฮ้ยมีตันตู้อ่ะ เฮ้ยเกมพลิกปะเนี่ย อืม โอ้ลมอยู่ดี ไอ้ช็อตเมื่อกี้โคตรสวยเลย แทงหลังอ๋อไม่ใช่ลืมไปมันไม่ แทงลงแทงหลัง หลอนนะเนี่ยหลอนนะเนี่ย เอาเจอหรือเปล่า อ๋อโหเจอด้วย โอ้ยห้องไฟนี้จะเสร็จแล้ว ที่โรงเรียนใช่ไหมโอเค ปึ๊บอืมหืม เฮ้ยข้างข้างล่างเล่นได้เล่นได้ ยังไม่มีคนเล่นไม้ไปเลย นี่ไง โอ้โหล้มไม้แบบไม่มีอีโก้ไง ล้มไปเลยอย่าไปสน อ่าเปิดประตูทันหรือเปล่า โอเคมันอุ้มน่าจะทัน แต่ไม่น่า น่าจะรอแค่หนึ่งคน ทรงผมเองพี่ก็หล่อเท่ไปไหน อ๋อทรงผมก็เท่เกิน เฮ้ย หลุดมาได้ สวย อ้าวคนนี้จะรอดหรือเปล่า อืมมีเข้าตู้เงียบเอาตันตู้มาด้วย อันแน่ ออกไปละ อ้าวจะรอดหรือเปล่า จะรอดหรือเปล่าเจ๊ มาดูกัน จะรอดหรือไม่ จะรอดหรือจะร่วง เอาเปิดตู้หาแล้วช็อตนี้ ไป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 ประตูอยู่นี่ โอเค ประตูอยู่ใกล้ๆ น่าจะรอดนะ โอ้โห สวย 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 โอ้โห ไม่สวยแล้ว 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 โอ้โห เรียบร้อย เฮ้ยชิบ อ๋อโห เกือบจะสวยงามอยู่แล้วนะเนี่ย เฮ้ย เออโห เยาะเย้ย เยาะเย้ย โอ้โห จับกระซวก เซลฟี่หรือเปล่า แชะ ไม่หรอก เอาละครับ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับ เราเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม แล้วเจอกันครับ